หน่วยที่ 9 ค่ะ ทวีปเอเชียนะคะ เราจะอยู่กันที่หน้า 130 ค่ะ ทวีปเอเชียนะคะ จัดได้ว่าเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มีดินแดนติดกับทวีปยุโรปนะคะ ซึ่งเราจะรวมเรียกว่ายูเรเชียค่ะ เป็นทวีปที่มีความเป็นที่สุดหลายด้านนะคะ เช่น มีปริมาณน้ำฝนมากที่สุดในโลกที่ประเทศอินเดีย หรือว่าเป็นทวีปที่มีความแห้งแล้งมากที่สุดอยู่ที่ทะเลทรายทานะคะ มีทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ก็คือทะเลสาบแคสเปียนนะคะ มีทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดค่ะ ทะเลสาบไบคานเป็นต้นค่ะ มียอดเขาที่สูงที่สุดในโลกก็คือเอเวอเรสต์นะคะ ซึ่งเป็นยอดเขาที่อยู่ในเทือกเขาหิมาลัยนะคะ อยู่ระหว่างประเทศเนปาลกับเขตปกครองตนเองทิเบตของประเทศจีน ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปเอเชียและในโลกก็คือจีนค่ะ รองลงมาก็คืออินเดียและอินโดนีเซีย ส่วนประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดก็คือ เนการาบรูไนดารุสลามและมัลดีฟส์นะคะ ทำเลที่ตั้งค่ะเด็กๆดูได้เลยค่ะ อยู่ที่หน้า 131 นะคะ เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะคะ เราจะแบ่งการปกครองเป็นเอเชียเหนือ เอเชียกลางค่ะ เอเชียตะวันออก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ แล้วก็เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ โดยประเทศไทยนะคะ อยู่ในภูมิภาคนี้ค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เด็กๆสามารถศึกษาได้ในหน้า 132 นะคะ ถึงหน้า 140 ค่ะ ลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศ ต่อมาเมืองที่สำคัญในเอเชียนะคะ ปักกิ่งค่ะ เมืองหลวงของจีนค่ะ โตเกียวของญี่ปุ่นนะคะ นิวเดลีค่ะ เป็นเมืองหลวงที่สร้างใหม่ของประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งชาวอินเดียส่วนใหญ่เนี่ยจะนับถือศาสนาฮินดู พราหมณ์ฮินดูเป็นต้นนะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ โดยรวมก็จะมีเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ป่าไม้ อุตสาหกรรมเหมืองแร่ และก็ประมง การคมนาคมนะคะ เด็กๆสามารถศึกษาได้จากที่หน้า 144 ค่ะ ถึงหน้า 145 ต่อมาค่ะ ก็จะมาดูตรงนี้เลยนะคะ หน้า 149 ค่ะนะคะ เกี่ยวกับความร่วมมือทางทรัพยากรธรรมชาติ และก็ปัญหาภัยธรรมชาติค่ะ จะอยู่ที่หน้า 150 ที่สำคัญก็จะมีพายุหมุนเขตร้อนนะคะ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ หน้า 152 เนี่ยเรียกว่าไต้ฝุ่น แต่ถ้าเกิดในมหาสมุทรอินเดียเราจะเรียกว่าไซโคลนนะคะ ใช้ความเร็วของลมอะค่ะ เป็นตัวกำหนด 1 ค่ะ พายุดีเปรสชันค่ะ น้อยกว่า 62 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2 ค่ะ โซนร้อนค่ะ ก็จะ 62 กิโลเมตรถึง 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ข้อ 3 ค่ะ พายุไต้ฝุ่นนะคะ มากกว่า 117 กิโลเมตรค่ะ ต่อชั่วโมง ที่เคยเกิดในไทยรุนแรงก็จะมีสึนามินะคะ แผ่นดินไหวเนี่ยก็จะมีบ้างนะคะเด็กๆสามารถศึกษาได้ที่หน้า 155 ค่ะถึง 157 กิจกรรมจะอยู่ที่หน้า 158 นะคะให้นักเรียนเนี่ยระดมความคิดกันค่ะแล้วก็อธิบายถึงที่ตั้งของทวีปเอเชียนะคะ ต่อมาค่ะหน่วยที่ 10 ค่ะทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียค่ะ เป็นทวีปที่เล็กที่สุดในโลกนะคะและก็มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเครือรัฐออสเตรเลียหรือประเทศออสเตรเลียค่ะ ตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ส่วนโอเชียเนียจะประกอบไปด้วยหมู่ประเทศนิวซีแลนด์และหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ทำเลที่ตั้งค่ะเด็กๆสามารถศึกษาได้ในหน้า 162 ค่ะ เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่สุดในโลกและเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลกนะคะสำหรับออสเตรเลีย ภูมิประเทศนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 เขตค่ะ แหล่งน้ำนะคะอยู่ที่หน้า 166 ค่ะภูมิอากาศและสัตว์ประจำถิ่นนะคะเด็กๆสามารถศึกษาได้ในหน้า 167 ถึง 170 เลยนะคะเมืองหลวงของเขานะคะหรือว่าเมืองสำคัญมีเมืองอะไรบ้าง ต่อมาค่ะจะเป็นโอเชียเนียค่ะมีอะไรบ้างนะคะนิวซีแลนด์ค่ะเมืองหลวงชื่อว่าเวลลิงตันนะคะเป็นประเทศในเครือจักรภพอังกฤษนะคะ นิวซีแลนด์เนี่ยในอดีตค่ะเป็นประเทศในมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีคนรู้จักน้อยที่สุดปัจจุบันนะคะก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงค่ะประชากรมีคุณภาพชีวิตสูงประเทศหนึ่งของโลกเด็กๆสามารถศึกษาได้นะคะในหน้า 175 เป็นต้นไปค่ะ นิวซีแลนด์นะคะจะแบ่งออกเป็น2เขตค่ะก็คือเกาะเหนือแล้วก็เกาะใต้นะคะ ยอดเขาที่สูงที่สุดค่ะจะอยู่ที่เกาะใต้นะคะ สัตว์ประจำถิ่นนะคะนกกีวีค่ะซึ่งเป็นนกขนาดกลาง ประชากรนะคะเขาก็จะมีชนเผ่าพื้นเมืองของเขาค่ะที่เรียกว่าชาวมาโอรีนะคะเมืองสำคัญค่ะเวลลิงตันเป็นเมืองหลวงนะคะ ไครสต์เชิร์ชเนี่ยจะเป็นเมืองสำคัญของเกาะใต้ส่วนโอ๊กแลนด์เนี่ยเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในเกาะเหนือและก็มีความสำคัญทางเศรษฐกิจค่ะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะจะครบเลยค่ะเกษตรกรรมนะคะอุตสาหกรรมการทำเหมืองแร่สุดท้ายค่ะจะเป็นประเทศในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนค่ะหมู่เกาะไมโครนีเซียหมู่เกาะเมลานีเซียและก็หมู่เกาะโปลินีเซียนะคะเด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหน้า181ค่ะ ตั้งแต่หน้า181นะคะจนถึงหน้า191นะคะก็จะเป็นภัยพิบัติต่างๆที่เคยเกิดขึ้นค่ะก็จบแล้วค่ะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ